เรื่องของประกันนะครับประกันมือถือเนี่ยครับประกัน iPhone เองเนี่ยครับถ้า iPhone ทำออกมาแล้วใช้กระสาย Android ไม่ได้เนี่ยรับรองคนในโลกนี้ที่ซื้อ iPhone ไปเนี่ยเขาก็ต้องไปเผลอใช้ หลังจากเกิดดราม่าร้านขาย Apple ที่จีนเขาบอกว่าแนะนำ iPhone 15 อย่าไปใช้สายชาร์จ Android ผมก็เลยไปซื้อสายชาร์จ อันนี้ไปซื้อจาก Samsung มานะครับ เป็น Type C to Type C นะครับ 490 บาท แล้วผมก็ไปซื้อสายชาร์จ iPhone 15 นะครับ จาก Shop AS มา 690 ผมมาดูว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ที่ ชาวจีนก็บอกมาว่า pin ที่ 9 กับที่ 11 ระยะห่างไม่เท่ากับสายของ Android กับของ iPhone 15 เนี่ยระยะห่างไม่เท่ากันนะครับ ผมมาดูระยะห่างก็พอๆกันนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ ว่ามันใช้ด้วยกันได้จริงหรือเปล่า หรือมันใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาคุยกันนะครับไปนะครับ อันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องว่าใช้สาย Android กับ iPhone 15 เนี่ยใช้ด้วยกันได้ไหมเพราะมันเป็น Type C to Type C เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าทำไมมันถึงมีกระแสข่าวออกมานะครับ ว่าทำไมไม่ให้ใช้กับ ของ Android ร่วมกันนะครับ อันเนี้ยในความคิดเห็นส่วนตัวและผมได้ส่องดู pin แล้วนะครับ ใช้ด้วยกันได้ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้แล้วทำไมถึงเขาบอกว่า pin ที่มันอยู่ด้านใน pin คือเป็นขาที่อยู่ด้านในนะครับ คือ pin ที่ 9 กับ pin ที่ 11 นะครับระยะห่างไม่เท่ากันระหว่างสาย Android กับสายของ iPhone 15 นะครับ ซึ่งไอ้ pin 9 เนี่ยมันเป็น pin ไฟนะครับไฟบวกเข้ามานะครับ แล้วก็ pin 11 เนี่ยเป็น pin การรับส่งข้อมูลเฉยๆนะครับ ซึ่งระยะห่างเหล่านี้ก็ไม่ส่งผลให้มันเขาเรียกว่าไม่ส่งผลให้มันเกิดการร้อนได้ เพราะอะไรนะผมก็จะเขาเรียกว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมก็จะบอกให้ว่าสายของ Android เนี่ยบางเครื่องเนี่ยเขาไป100กว่าวัตต์ไปแล้วครับ แต่ iPhone 15 รู้ไหมครับ ก็ยังอยู่ที่ 27 วัตต์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยสายของ Android เนี่ยเขามีการพัฒนารองรับวัตต์สูงๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะไม่ส่งผลให้ตัวมีปัญหากับไปตัวกับก้นชาร์จ Type C นะครับ ส่วนของ iPhone เนี่ยเขาก็สเปคเขาก็ได้แค่ 27 วัตต์อยู่นะปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ pin เนี่ยผมก็ดูนะยอมรับว่าหน้าสัมผัส pin ของนะครับ Android เนี่ยเล็กกว่า แต่หน้าสัมผัส pin ของiPhone เนี่ยนะครับ ตัวเนี่ยนะครับสายของ iPhone เนี่ยนะครับมันจะหนากว่ากันหน่อยนึงนะครับที่ผมเห็นจากตาเปล่านะแล้วก็จากที่ส่องกล้องดูนะครับ ซึ่งระยะห่างอะไรเงี้ยใกล้เคียงกันมากนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถ้ามันไม่ใกล้เคียงกันหรือมันผิดเพี้ยนไปเยอะเนี่ยมัน pin มันจะไม่ตรงแล้วมันจะชาร์จไม่เข้านะครับ อันนั้นส่งผลให้โทรศัพท์มือถือมันมีปัญหาได้ถ้า pin ไม่ตรงนะครับ แต่นะครับผมก็จะบอกว่าถ้าจะหาเลือกใช้สายของ Android ก็หาที่เป็นนะครับยี่ห้อที่ไว้ใจได้นะครับ หรือจะเป็นของแท้ศูนย์ Android ติดเครื่องกับเครื่องมาก็ได้ครับผมว่าใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด Apple เขาเปลี่ยนสเปคก้น เพื่อจะให้ใช้กับสาย Android ไม่ได้จริงๆเนี่ยครับเขาต้องออกมาพูดแล้วนะครับว่าไม่สามารถหรือลองไม่สามารถรองรับกับสาย Android ทั่วไปได้นะครับถ้า Apple ออกมาพูดอย่างเงี้ยนะครับ Apple จะขายในยุโรปไม่ได้นะครับเพราะว่าที่ Apple เปลี่ยนก้น Type C เนี่ยครับก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะเอาไปขายที่ยุโรปนะครับที่เปลี่ยนจาก Lightning มาเป็น Type C เนี่ยนะครับเพราะว่ายุโรปเขามีกฎนะครับว่าทุกอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกมือถืออะไรเงี้ยที่จะต้องใช้สายชาร์จเขาแนะนำอยากให้ใช้เป็น Type C เพื่อที่จะไม่ต้องมาซื้อสายบ่อยๆใช้สายรุ่นเก่ามาใช้ได้ หรือใช้อะแดปเตอร์ตัวเก่ามาใช้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันถ้าไปพูดกันถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของประกันนะครับประกันมือถือเนี่ยครับประกัน iPhone เองเนี่ยครับถ้า iPhone ทำออกมาแล้วใช้กับสาย Android ไม่ได้เนี่ยรับรองคนในโลกนี้ที่ซื้อ iPhone ไปเนี่ยเขาก็ต้องไปเผลอใช้สาย Android บ้างล่ะแล้วถ้าเกิดเครื่องมันไหม้มันช็อตนะครับมันใช้ไม่ได้จริงๆเนี่ย Apple ไม่เขาเรียกว่าไม่มาเคลมเครื่องตายเลยเหรอทั่วไปอันนี้ความคิด ในความคิดของเรานะครับว่าของผมเองนะครับว่าเฮ้ยถ้ามันทำไม่เหมือนแล้วไปใช้ Android แล้วเนี่ยเครื่องมันเสียเนี่ย Apple ก็ต้องมาเคลมตลอดเขาจะมาหาจุดเสียเนี่ยว่าเกิดจากคุณไปใช้สายอื่นไม่ได้นะอันนี้มันอยู่ในเงื่อนไขประกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมมองแล้วเนี่ยมันใช้ได้ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับยังไงผมก็บอกว่าดราม่านี้อาจจะเป็นแค่กลไกทางตลาดเพื่อจะอยากจะขายสายนะช็อป Apple ในประเทศจีนอาจจะเพื่อจะขายสายของ Apple ให้ได้ อาจจะปล่อยข่าวนี้มานะครับเพราะว่าทาง Apple ก็ไม่มีออกแถลงการอะไรนะปัจจุบันนี้ว่ามันใช้ด้วยกันไม่ได้จริงๆแล้วใช้แล้วตัวเครื่องจะมีปัญหาจริงๆ Apple ยังไม่ออกมาพูดนะถ้ายังไงก็ใช้ไปเถอะครับสะดวกตรงไหนก็ใช้ไปนะไม่ต้องกลัวเครื่องเสียนะครับผมเพราะว่าผมดูแล้วก็ไม่มีอะไรผิดแปลกไปกว่ากันมากทักเท่าไหร่นะครับนะมันก็ผิดแปลกที่รูปทรงต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเขี้ยวเนี่ยเหมือนกันแค่มีความหนาอาจจะหนากว่ากันไม่เขาเรียกว่าหลักมิลนะครับผมก็เลยดูแล้วก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมได้เครื่องมาผมจะใช้อย่างนี้แหละไม่ต้องกลัวผมจะใช้สาย Android ชาร์จเลย